สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันทำงานราชการวันสุดท้ายของคนที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็หมดหน้าที่แล้ว วันนี้เราจะพามาเที่ยวทะเล บ้านนกยูงเรามีทะเลเนี่ยครับ หน้าบ้านผมเอง นี่เรามีทะเล เรามีทะเลเป็นของตัวเอง เมื่อวานก็พี่ก็มาวานแหได้ไปครึ่งคุ ครึ่งคุถัง ทะเล อันนี้บ้านคุณตา นี่มีเจ็ตสกีด้วยครับ เจ็ตสกีมาแล้ว ตัวหน้า โอ้ มีเจ็ตสกีครับ เจ็ตสกี เจ็ตสกี ว่าจะเอาเก้าอี้มานั่งกินกาแฟชมบรรยากาศนะครับ ทางโน้นบ้านรองสุวรรณบ้านบ้านท่านรองสุวรรณจันหอม อันนี้บ้านคุณตา บ้านคุณตาเวท ทางเข้าก็แฉะแฉะ เมื่อก่อนก็ท่วมนะครับ ตอนนี้ท่วมกว่า สำหรับพี่ๆที่เกษียณอายุราชการในวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ที่อยู่ทนจนเกษียณ มีทะเลบรรยากาศดีๆ บ้านนกยูงเงิน ถนนหน้าบ้านมีปลาในทุ่งนาของเราก็มีข้าวนะครับ อันนี้บ้านพี่ภูนบ้านพี่ภูน ตื่นกันหรือยัง โอ้แล้วเรามาดูเจ็ตสกีอีกลำหนึ่งนะครับกำลังมา ซิ่งมาเลย มาแล้วครับมาแล้ว เอาซิ่งแล้วซิ่งซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยเจ็ตสกีซิ่งหน่อย เจ็ตสกีซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย เออไปแล้วครับเจ็ตสกี โอ้ บ้านนกยูงขนาดนี้ บ้านอื่นทางโซนขุขันธ์จะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยท่วมจนเสียหายนะครับก็ประมาณนี้แหละอีกสองสามวันก็แห้งแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ